ผู้ใดเนาะค่ะ สามีเนาะค่ะ หรือว่าพ่อบ้านเนาะค่ะ กินเหล้ากินมาโดนหลายปีพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็เลิกบ่ได้นะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง channel นะคะ มื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นตามคำเรียกร้องของ FC นะคะ จะเป็นสมุนไพรเลิกเหล้านะคะพี่น้อง ต้องใส่ต้นบักยมเพศผู้เท่านั้นนะพี่น้องเด้อ ดอกของต้นมะยมเพศผู้จะเป็นสีแดงนะพี่น้องเด้อจังสิเอิ้นว่าเพศผู้ค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะ สามีเนาะค่ะหรือว่าพ่อบ้านเนาะค่ะ กินเหล้ากินมาโดนหลายปีพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็เลิกบ่ได้นะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นสมุนไพรบ้านๆของเฮาฮู้จักกันคือแทบทุกคนล่ะพี่น้อง การกินเหล้านะคะ เป็นสิ่งบ่ดีเด้อพี่น้อง กินแล้วติดตัวพี่น้อง ติดแล้วก็เลิกยาก มื้อนี้นะคะอร่อยลั่นทุ่งมีวิธีรักษาให้หายขาดโดยบ่ต้องพึ่งยานะคะพี่น้อง ใส่สมุนไพรจากธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง 2 ถึง 3 อาทิตย์เห็นผลเด้อค่ะพี่น้อง แล้วแต่คนค่ะ บางคนก็อาทิตย์เดียวเห็นผลเด้อพี่น้องเด้อ ไผนะคะที่พ่อบ้านนะคะกำลังเผชิญกับอาการพิษสุราเรื้อรังนะคะ แม่นบ่พี่น้อง พิษสุราเรื้อรังนี่คือสิเกิดขึ้นกับพ่อบ้านหลายบ้านนะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะเราถึงสิมาอธิบายเกี่ยวกับการ อาการต่างๆที่คนที่ติดเหล้านี่เผชิญตอนนี้นะคะว่าเป็นจั่งใด มีความต้องการกิน สุรานะคะแบบมากๆ กินในขนาดมากขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง กินเพิ่มขึ้นแห้งหนักมือแห้งหนักหนาพี่น้อง โหยหาแต่แอลกอฮอล์อดบ่ได้พี่น้อง อยากกินมือสั่น ควบคุมตัวเองบ่ได้ค่ะ มีปัญหาสุขภาพจิตค่ะพี่น้อง คนที่ติดเหล้าหลายๆจะเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะพี่น้อง อาการเหล่านี้เนาะค่ะสิทรมาน ผู้ใดเนาะค่ะบ่อยากทรมานนะคะกะ ใส่สูตรนี้นำมาลองเลยเด้อค่ะ การติดเหล้านะคะจะมีอาการนะคะคลื่นไส้อาเจียนหงุดหงิดง่ายเหงื่อออกมือสั่น เว้าบ่ค่อยรู้เรื่องกระวนกระวายสับสนพี่น้องชักเกร็งนะคะบางเทื่อหัวใจสิเต้นเร็วผิดปกตินะคะพี่น้องประสาทสิหลอนเด้อพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องโรคนี้เนาะค่ะคือโรคพิษสุราเรื้อรัง คือคนที่กินแอลกอฮอล์นะคะในปริมาณที่มากที่หลายติดต่อกันเป็นระยะเวลาโดนพี่น้องจนเฮ็ดให้บ่สามารถเลิกกินได้นะคะพี่น้อง เฮ็ดให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของตัวเอง แล้วก็ยังเฮ็ดให้มีผลเสียในหน้าที่การงานครอบครัวและสังคมเด้อพี่น้องเด้อบ่ธรรมดาเด้อค่ะคนติดเหล้านี่ มามื้อนี้อร่อยทุ่งสิพาพี่น้องนะคะพาพ่อบ้านทั้งหลายนะคะเลิกเหล้านำกันค่ะ สิบอกวิธีการเฮ็ดสมุนไพรเลิกเหล้าเนาะค่ะ สูตรนี้เนาะค่ะ ให้พี่น้องเด้อค่ะ ใส่ต้นบักยมเพศผู้เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ใส่รากของเพิ่นค่ะ เอาไปล้างออกดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอามาฝนผสมกับน้ำเคิ่งแก้วพี่น้อง ฝนจนว่าแบบ จะว่าเป็นแบบยาคักๆ อะพี่น้อง น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง ฝนรวมกัน แล้วบัดทีนี้ให้พี่น้องเนาะค่ะ เอาไปกินเด้อ คนที่พี่น้องสิให้กินก็คือคนที่เมาเหล้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ให้กินตอนเมาๆ เลยพี่น้อง กรอกใส่ปากเลยค่ะ น่าจะบ่ถึง 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง เพิ่นจะฮากแตกออกมาเลยค่ะ จะอ้วก บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อ นั่นคือการสมุนไพรตัวนี้เขาไปยับยั้งไปหยุดการอยากเหล้านะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ฮาก ให้พวนท้อง ให้เป็นลักษณะของอาการฮากนั่นล่ะพี่น้อง บ่ต้องตกใจค่ะ บางคนเนาะค่ะ อาจจะฮาก 3 มื้อ 7 มื้อค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเนาะค่ะ เอาน้ำเปล่าให้กินหลายๆ ดื่มน้ำหลายๆ ถ้าผู้ใดฮากหลายเนาะค่ะ ให้กินเกลือแร่ไปนำเด้อพี่น้องเด้อ จะซ่อยได้ค่ะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ สมุนไพรเลิกเหล้าครั้งนี้เนาะค่ะ ให้พี่น้องเด้อค่ะ ให้คนที่จะเลิกเหล้านั่นค่ะ กินตอนเพิ่นเมาๆ เลยเด้อ บ่ต้องไปบอก บ่ต้องไปหยังพี่น้อง ถ้าอยากให้เลิกอีหลีนะคะ พ่อบ้านน่ะ อย่าสะบอกเพิ่นว่าหยัง ยัดกรอกปากเลยเด้อพี่น้องเด้อ ให้กินตอนเมาๆ เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิเห็นผล อย่าสะไปให้กินตอนส่วงแล้วเด้อพี่น้อง ให้กินตอนเมาๆ เลย ตอนกำลังเมาเหล้ากำลังย่างมาเฮือน มาฮอดเฮือนนั่น เสิร์ฟน้ำเพิ่นโลดค่ะ แก้วหนึ่ง แก้วที่เฮาเฮ็ดไว้ล่ะค่ะ จั่งใดพี่น้องก็ติดตามอาการเบิ่ง บางคนเนาะค่ะ 2 ถึง 3 อาทิตย์ก็จะมีอาการรู้สึกว่า สิมีความรู้สึกว่าเบื่อเหล้าแหมพี่น้อง บ่อยากกินเหล้า ได้กินเหล้าก็สิฮากแหมพี่น้อง นั่นล่ะลักษณะมันสิเป็นประมาณนั้นล่ะค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็สิประมาณนั้นค่ะ ได้กินก็มีแต่สิฮาก บ่อยากเหล้า ก็สิสามารถเลิกเหล้าได้ในที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องนะคะ เฮ็ดตามสูตรที่อร่อยลั่นทุ่งบอกเด้อค่ะ รับรองค่ะ เห็นผลค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งนำเด้อค่ะ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ